ครับสวัสดีครับ
โอ้ย
ผู้การพาเลาะมื้อนี้รอบหากินข้าวกินอันข้าวนอกบ้าน
บ้าน
มื้อนี้มากินข้าวอยู่บ้านอาจารย์กิ้นมือพิณครับมื้อนี้ก็ถือ ก็
ตั้งแต่น่ะ
เพิ่นว่าโต้ลมหนาวลงมามื้อนี้ครับ
ครับผมสวัสดีครับผมตัวเป็นเป็นครับผม
นี่ครับ นี่นะครับ อาจารย์กิ้นมือพิณแห่งยุคของปีนี้ครับกำลังฮอตกำลังฮอตบักอย่างแฮงพี่น้อง
ขอบคุณครับผม
เออครับ
กำลังเอ่อเฮ็ดน้ำกินสู้กันกินพี่น้องเอ้ยบ้านเฮากัน
ครับ
พี่กินข้าวไปพุ่นกินปลาแล้วพี่น้อง
อืม นี่แหละครับจะได้
ไอ้นี่แหละโทรกินเลี้ยงกินเพิ่นไว้
นำมานำคลิปเลี้ยวได้พี่น้องผมก็ได้ <laughs> เห็นเพิ่นเล่นในคลิปเลี้ยวก็เลยตามโอ้ก็เล่นม่วนแน่นอนซั่นมาฮอดเพิ่นเลยเห็นว่ากินหาแล้ว <laughs> ประจวบเหมาะครับ นี่สินเขานำอาจารย์กินเพิ่น มีหยังกินบ่ครับมื้อนี้
เบิ่งแต่บ่กินปลาดุกบ้านเฮา
พุ่นนะครับโอ้เบิ่งนะ
หลายอย่าง
นี่แหละครับ บ้านบ้านบ้านเฮาของแท้เลยครับ
บ้านเอ้ยของบ้าน
อืม อืม ประจวบเหมาะคักยังว่ามาฮอดเพิ่นมีแนวอยู่แนวกินพุ่นน่ะโอ้ย
ต้ม ต้มเนื้อ
นะพี่น้อง
ต้มเนื้อตำบักหุ่ง
โอ
ต้มตีน้ไก่ปิ้งปลาดุกพี่น้องเอ้ย
ครับ
พอดีมันถือโอกาสมาหยาม
ครับ ก็
เห็นว่าเห็นแต่อยู่ในคลิปว่าซั่นอยากมาเยี่ยมบ้านก็ได้ว่าโอ้ยบ้านนั้นจริงนี่อาจารย์จริงนี่จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา
นี่แหละครับ
บ้านนอก
นำมานำคลิปเลี้ยวแท้ๆเลยครับช่องผู้การพาเลาะอันซ้อนเพิ่นเล่นพิณแหมเพิ่นว่าไหลปานน้ำแหม
นอกเฮา
มื้อนี้สิมาให้อาจารย์เพิ่นเล่นพิณ
เห็นแต่อยู่ในคลิปเด้
เออครับ โอ้มักหลายยังว่าเสียงพิณ
การ
ม่วนๆ
การมีงานจ้างกลองยาวดนตรีสดแห่งานบวชงานดองกันเนี่ยก็ติดต่อได้เด้อทางผู้การเพจไอ้ช่อง
อืม
YouTube ผู้การนี่ก็ได้ดอก
ครับ
เป็นตัวแทนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
อืมโอ้ติดต่อผ่านผู้การได้เลยแม่นบ่อาจารย์
แม่นเพราะว่าราคานี่ก็ลูกหลานบ้านเฮาแหละ
ครับ
ราคาเรียกถ้าอันนั้นงานงานน้อยก็ไปเด้อพี่น้องเด้อสี่ห้าพันก็ไปงานดอง
อืมๆๆ
งานบวชก็บ่บ่เกินหมื่นดอกงานบวชก็ได้
ขึ้น เออๆโอ้โอ้ราคา
และดนตรีครบเด้นี่
ดนตรีครบเลยแม่นบ่อาจารย์นี่
เบสคีย์บอร์ดบอร์ดกลองชุด
โอ้เอา
กีตาร์ คือตีครบ
ที่เว้านี่ ดนตรีสดเลยแม่นบ่อาจารย์เนี่ย
ดนตรีสด
โอ้หาไสได้พี่น้อง
พร้อมเลย
<laughs> ดนตรีสดราคาอืมชาวบ้านเดี๋ยวนี้ <laughs> โอ
ราคา ราคาบ้านหมื่นหนึ่งคือมีนักร้องพร้อม้
มีนักร้องให้พร้อม
คันคันบ่มักนักร้องก็เล่นไลน์แห่
อืม
แบบกลองยาวเขาก็ได้
ลายอั่นดนตรีสดมีนักร้องชายหญิงพร้อมแม่นบ่อาจารย์
แม่น แม่นแม่น
โอ้มีนักร้องประจำทีมงานพร้อม
แม่นครับ
โอ้ทีมงาน หรือว่าเตรียมรับใช้พี่น้องเต็มที่เลยแม่นบ่ครับเนี่ยโอ
แม่นครับผมเอาให้เอาเล่นจนคุ้มค่าจ้างหมดแล้วพี่น้อง
้ เอาเอาเอานี่แหละครับ ติดต่อมาเด้อครับทั้ง
ราคาประหยัด
ช่องทางผู้การพาเลาะแล้วก็อาจารย์กิจมือพิณ
การแม่น
หรือชื่อ อื่นเนี่ยอาจารย์ ชื่อเพจชื่อหยังมีบ่
เพจมันมันเป็นภาษาอังกฤษครับผมคันที่บอกไปเพราะว่าบอกภาษาไทยไปนี่มันมันไปตกภาษาอังกฤษแหม
อ๋อ
ก็เลยว่าเอาอาจารย์กินกีตาร์พินซิ่ง
อ๋อ อาจารย์จินกีตาร์มือพินซิ่ง
แม่นกีตาร์พินซิ่ง
โอ้
อันซื้อเต็มๆอยู่แม่นแม่น
ทักหาได้พี่น้อง แล้วคันเบอร์โทรติดต่อได้อาจารย์ ห่าเพิ่นอยากได้ติดต่อ โอ้ย ฟังบ่ทันเว้ยเอาเบอร์โทรรีดออกจาก
เบอร์โทรนั่นศูนย์เก้าหก หนึ่งเก้าห้าศูนย์ห้าหกแปดครับผม
อืม
อันนี้เป็นเบอร์โทรไอ้ส่วนตัวอาจารย์เองเด้อ อันผู้ใดโทรมาเบอร์นี้คือได้ได้คุยกับอาจารย์
อ๋อ โอ้ นี่คุยกับอาจารย์จินโดยตรงเลยแม่นบ่ครับ
เลยโดยตรงโดยตรงเลย แม่น
เอาเอาส่ำนี้ก่อนพี่น้อง
ได้ครับ
กินข้าวนำอาจารย์ก่อนครับบัดนี้
ครับครับ
ขอบคุณครับ